I love here. ไปเที่ยวกันค่ะ สะพานบุญ หมู่บ้านแพมบก Let's go. เพื่อนๆคะ เกวียน เฮ้ยไม่เอาดีกว่า ไผ่สีทอง สวยจัง ว้าว สวยมากเลยค่ะ ท่านปูน สวยมาก เดี๋ยวเดี๋ยว หมู่บ้านแพมบก วัดแพมบก กาแฟสด กาแฟร้านกาแฟชุมชน ห้องน้ำ เราไปร้านกาแฟกันก่อนค่ะ ว้าวสวยมาก สวัสดีค่ะ ออกมาจากร้านกาแฟ เดินกันต่อ Good luck. Happy.
ตรงปะ
ตรงปะ
อืม ติดเดี๋ยว
มันยังไม่ทันเนี่ย มันได้กัน
ได้ครับ
ขึ้นได้ไหม
ขึ้นได้
Excuse me. Could you get a photo of me real quick?
Can. Yeah, take photo.
Okay.
You.
Perfect, thank you.
You're welcome.
Okay. Yeah.
Yeah.
Uh, I just got to get up there. I'll go up there.
Okay.
I'll just get one sitting down and then I'll one if you come a little bit closer.
Yes. Uh,
And then even if you come, if you do this,
How can I do this?
yeah, if you go camera upside down like that,
Okay.
and then that'll be good like that. A little bit closer, maybe like right here. Perfect, thank you.
The thing when you going up, I take photo. Okay lah, I will take, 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 then you shoot.
More, more,
You want see all the
more, more closer.
Maybe two, three, four.
Yes. More closer. Yeah.
Perfect.
Uh, you check first. I have some video.
No, that's perfect.
Ja, die Not, da Sauerei, das ist schuldig.
I cannot stand. <laughs>
<laughs> Okay, coming down. ลงได้
ลงไอ้เก๋ ข้างล่างนี้จะเป็นแบบการทำนานะคะ เพื่อนๆ มันจะเป็นการทำนาแบบว่าขั้นบันไดอะค่ะ เนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่าจะเป็นการทำนาแบบขั้นบันได สะพานที่เราเดินอยู่นี้ก็จะเป็นแบบสะพานไม้ไผ่ค่ะ เป็นไม้ไผ่ที่ขัดสานกันนะคะ ให้เป็นสะพานไม้ ค่าเข้าตรงนี้ก็คนละสามสิบบาทค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ซุ้ม สวยมากค่ะ คุ้มค่ากับการได้เข้ามา นี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะแวะตรงนี้กันก่อนนะคะ เพราะว่า เริ่มจะร้อนแล้วค่ะ นี่น่าจะเป็นคอกเลี้ยงสัตว์ของชาวบ้านแถวนี้ มีหัวใจอยู่ข้างหน้าด้วยค่ะ อืม เข้าไปในกล่องดวงใจกันค่ะ ไม่ได้ค่ะ เราต้องเข้าไปอยู่ในกล่องดวงใจกันค่ะ มันสวยมาก Amazing มากเลยอ่ะ ว้าว ว้าว ว้าวสุดยอดมากเลยสวยมากค่ะ เพื่อนๆว่าสวยไหม คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ว้าว โอ้ด้านนี้ก็จะเป็นสะพานไม้อีก อันนี้ก็จะเป็นซุ้ม หมู่บ้าน ด้านนี้เป็นอะไรอ๋อด้านนี้เป็นที่ว่างที่โล่ง เดินไปด้วยนะคะว่าข้างหน้าเป็นอะไร เพื่อนๆจะเห็นนะคะตรงนั้นจะเป็น เฮลิคอปเตอร์ค่ะเป็นซากโอ้ยชี้ผิด เดินกันต่อค่ะ ว้าว โอ้มันสวยมาก ว้าว Amazing Thailand ค่ะ Amazing จริงๆ มันเป็นสะพานไม้ที่ยาวมาก ขนาดเดินมานะคะยังเหนื่อยค่ะ พยายามจะเก็บภาพแบบว่าคือเราได้เห็นสิ่งไหนแล้วก็คืออยากจะให้เพื่อนๆอ่ะ ได้เห็นเหมือนกับที่ตาเราเห็นด้วย ไปกันต่อเลย เสียงน้ำไหลค่ะ ว้าวข้างหน้าสวยจัง เป็นซุ้มค่ะ ข้างหน้าเป็นซุ้ม ตรงนี้ก็จะเป็นนาขั้นบันไดนะคะ ข้างหน้านี้ก็คือซุ้ม น่าจะเป็นซุ้มแบบสำหรับแบบเดินมาแล้วเหนื่อยแล้วก็นั่งพักอะไรประมาณนี้ค่ะ I think I think it's right that ละ If very tired, then we can sit in here first. Then after that, we can walk again. ว้าว สวยมาก ก็จะมีห้องน้ำให้ระหว่างทางนะคะเผื่อปวดฉี่ว้าว Hello.
See you again.
Yeah. อ๋อเพื่อนๆคะโอ้เพื่อนๆคะตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งเป็นหมู่บ้าน คือเราสามารถนั่งพักได้ตรงนั้น ด้านหน้าค่ะเพื่อนๆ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 เห็นอะไรไหมเขากำลังทำนากันอยู่ค่ะเพื่อนๆเก็บเข้าสู่เลนปกติแล้วก็เดินกันต่อใครแล้วค่ะจุดหมายปลายทางของเราอยู่ไม่ไกลค่ะ ข้างหน้านี้เองพยายามอีกนิดนึงที่จะเดินไปให้ถึงว้าว อุ้ยข้างหน้าคืออะไรอ่ะ เขาเขียนว่าอะไร เดี๋ยวนะตัวหนังสือมัน มันเลือนลาง ห้วยค่ายคีรีใครอ่านออกบ้าง ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะคะอ๋อวัดป่าห้วยค่ายคีรี บ้านแพมบก